ข่าวแรกของเราต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับอดีตนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังแต๊งค์ พงศกรค่ะที่วันนี้ภรรยาคนสวยได้คลอดลูกชายคนแรกแล้วค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงแต๊งค์ พงศกรนะคะที่เช้าวันนี้ภรรยาคนสวยพลอยไพรินคลอดลูกชายคนแรกค่ะโดยตั้งชื่อว่าน้องปรินชื่อเล่นว่าน้องตินตินนะคะงานนี้คุณพ่อแต๊งก็คอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างเลยซึ่งใน ไอ จี ของสาวพลอยค่ะก็ได้โพสต์ภาพลูกชายคนแรกพร้อมโมเมนต์สุดอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเลยนะคะเช่นเดียวกับหนุ่มแต๊งที่ได้โพสต์ ไอ จี ภาพครอบครัวพร้อมข้อความว่าเพราะลูกคือสิ่งที่เติมเต็มชีวิตให้กับพ่อและแม่จึงตั้งชื่อลูกว่าปรินมีความหมายว่าเต็มบริบูรณ์ค่ะและอวยพรลูกชายให้เติบโตมาอย่างมีความสุขบนโลกใบนี้พ่อและแม่จะช่วยกันเลี้ยงดูแลลูกให้ดีที่สุดจากวันนี้จนวันตายรักลูกเสมอ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเด็กชายปรินมหาปรยะค่ะ